ข้าวตราฉัตรตอกย้ำคุณภาพมาตรฐานการเป็นผู้นำด้านการผลิตและส่งออกข้าวไทยสู่ระดับโลกในงาน thaiflex anugaasia สองพันยี่สิบสี่ งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่และครบวงจรที่สุดในเอเชียที่จัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุม Impact Arena เมืองทองธานี โดยในปีนี้ข้าวตราฉัตรยังคงตอกย้ำมาตรฐานคุณภาพสินค้าและการบริการที่ผู้บริโภคทั่วโลกมั่นใจและให้การยอมรับมาโดยตลอดผ่านการยืนยันด้วยรางวัลระดับโลกที่ได้รับมาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับธุรกิจ ข้าวของภายใต้ ซี พี Intertrade หรือแบรนด์ Royal Umbrella ข้าวตราฉัตร เรามีกลยุทธ์หรือยุทธวิธี ที่ต้องเรียกว่าเป็นธุรกิจข้าวครบวงจร ปัจจุบันเนี่ยเรามี คู่ค้าที่เราส่งออกไปทั่วโลกเนี่ยนะครับ ประมาณมากกว่า แปดสิบ ประเทศ จำนวนคู่ค้ามากกว่า สองร้อยห้าสิบ ราย ในประเทศไทยเองเนี่ยข้าวตราฉัตรก็ต้องถือว่ามี Market Share ที่ครองอันดับหนึ่งในช่องทางการขายที่เป็นข้าวถุงนะครับสำหรับในส่วนของฐานการผลิตของโรงงาน ปรับปรุงข้าวของธุรกิจข้าวตราฉัตร จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเราก็ได้รับมาตรฐานหรือเป็นที่คัดเลือกจากผู้ซื้อระดับโลกทุกรายที่ให้การยอมรับในมาตรฐานความเป็นสากล เรามีทั้งในส่วนของข้าวใหม่ ที่สามารถเอ่อเรียกว่าคงคุณภาพความใหม่สด อร่อยหอมได้ตลอดทั้งปีภายใต้การจัดเก็บ ในห้องเย็นรักษาอุณหภูมิที่ สิบห้า องศา หรือแม้แต่ตลาดที่เป็นตลาดข้าวที่ต้องการข้าวที่มีอายุมากกว่า หก เดือน เราเองก็สามารถรักษาคุณภาพให้อยู่ในสภาพที่ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคได้ ธุรกิจข้าวครบวงจรของ ซี พี Intertrade เราเองมีสมาชิกเกษตรกรที่เป็นสมาชิกในโครงการส่งเสริมพื้นที่เพาะปลูกข้าวตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ยืนยันถึง การทำธุรกิจที่ตอบสนองในเรื่องของความต้องการของผู้บริโภคซึ่งปัจจุบันผู้บริโภคก็คงจะมองถึงว่าวัตถุดิบต้นน้ำเรามาจากไหนทำให้สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นหรือทำลายสิ่งแวดล้อมหรือไม่นะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระแสรักโลกจากสถานการณ์เรื่อง Climate change หรืออุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นนะครับเราก็พยายามเข้าไปส่งเสริมแล้วก็ปรับปรุงให้เกษตรกรในโครงการ สามารถปลูกข้าวที่ตอบ ต่อโจทย์เรื่องของผู้บริโภคที่มองถึงเรื่องความยั่งยืน การปลูกข้าวอย่างไร ที่จะทำให้การปลดปล่อยนะครับก๊าซเรือนกระจก ลดน้อยลงสำหรับเรื่องคุณภาพเราต้องบอกว่าจุดเด่นของข้าวตราฉัตรคือคุณภาพตรงต่อหน้าถุงนะครับปกติแล้วเนี่ย ข้าว ที่มีการจัดจำหน่ายทั้งส่งออกและในประเทศก็ต้องยอมรับว่ามีความหลากหลายในสายพันธุ์และก็หลากหลายในชนิดข้าวนะครับเราเองเนี่ยคัดสรรคุณภาพแล้วก็ ยืนยันในเรื่องของคุณภาพที่เรียกว่าตรงต่อหน้าหน้าถุงที่เราได้ประกาศใช้ในแต่ละชนิดข้าวที่เรามีการจัดจำหน่ายทั้งในเรื่องของส่งออกแล้วก็ในเรื่องของตลาดในประเทศนะครับ